ครับเพื่อนๆครับมาดูรถจักร Alsthom นะฮะ ไม่แน่ใจว่าทำขบวนหรือว่าวิ่งตัวเปล่ามานะครับผมจะผ่านที่หยุดรถจรัญสนิทวงศ์นะ ตอนนี้เปิดไฟมาแล้วนะครับกำลังจะผ่านจุดตัดนะ มาดูกันนะครับ รถจักร Alsthom นะ เครื่องยนต์พิลสติ๊กนะ เปิดไฟมาสวยงามเลยนะครับ หมายเลข สี่สามศูนย์แปด นะ ขบวน สองห้าสอง นะครับ ประจวบธนบุรีนะ เข้ามาจอดที่หยุดรถจรัญสนิทวงศ์นะครับ นี่นะ แต่เสียงหวีดเพราะมากเลยนะเป็นเสียงเล็กๆนะ <laughs> โอ้ยน่ารักดีจริงๆนะ ออกแล้วครับขบวนสองห้าสองนะครับ แล้วก็กำลังมุ่งหน้าไปที่สถานีปลายทางสถานีธนบุรีนะ ด้านบนก็เป็นสถานีรถไฟฟ้า MRT บางขุนนนท์นะ รถไฟฟ้ามาพอดีนะครับ ได้ชมกันสองอย่างเลยนะรถไฟกับรถไฟฟ้านะ โอ้โห สวยงามนะ สถานีต่อไปก็สถานีธนบุรีนะซึ่งเป็นสถานีปลายทางนะครับผม เนี่ยมุดอุโมงค์ไปแล้วนะ เส้นทางนี้สองข้างทางก็มีลักษณะเป็นอุโมงค์ต้นไม้นะครับผม สวยงามมากๆนะ ขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมและติดตามนะครับ สวัสดีครับ